สวัสดีครับเจมาโตกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับของประจำเดือนก็คือตัวเขาเรียกว่า ตู้ ปืนอัพเวลนะครับ ที่จะอัปเดตประจำเดือนกับกิจกรรมเติมเงินที่มีถึง2กิจกรรมด้วยกันนะครับ ไปดูกิจกรรมเติมเงินก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ตู้อีโวมันปืนอัพเวลนะครับ มันก็มา เปลี่ยนทุกเดือนเยอะเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นปืนเก่ายังไม่มีปืนอัพเวลตัวใหม่มาแต่อย่างใดนะครับ น่าจะรีวิวตัวปืนอัพเวลแบบเร็วๆได้ โอเค กิจกรรมแรกนะครับ ก็จะโอ้โหรอเรือชัดเหลือเกินกิจกรรม แรกนะ ก็จะเป็นกิจกรรมเติมเงินรายสัปดาห์นะครับ ความจริงมันก็มีมาทุกอาทิตย์แหละน้อง แล้วก็จะโดนแซวทุกอาทิตย์ว่าเติมโอ้โห20 เพชร ใช้ไม่หมดเลย GM อย่างงู้นอย่างนี้ ก็คือเขามีให้ก็ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแบบโวยวายมาก เขาก็ไม่มีให้ เมื่อก่อนไม่มีให้นะ ไม่มีให้ก็ไม่เดือดร้อนกันใช่ไหม ถ้าไม่มีให้ไม่เดือดร้อน เดี๋ยวเขาก็เอาออกไงคือตอนนี้นะครับทุกอาทิตย์เขาก็จะพยายามมีกิจกรรมเติมเงินอย่างวันที่7นะครับไปจนถึงวันที่13เนี่ยก็1อาทิตย์ก็จะมีเติมเงิน20เพชรรับเพิ่ม20เพชรอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันดีไหมเอ้า แล้วมันไม่ดีเหรอ ฮะ งองแงจะเอาเยอะกว่านี้จะเอาเยอะกว่านี้ กิจกรรมเติมเงินที่แบบได้เพชรเพิ่มเขาก็มีอยู่แล้วแต่เขาไม่มีมาบ่อยหรอกน้อง นะเขาเป็นช่วงกิจกรรมนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าอยากให้คนแบบเติมทีละนิดทีละนิดทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดงองแงมากใช้ไม่หมดเลย GM อย่างนู้นอย่างนี้เขาก็เอาออกนะเมื่อก่อนก็ไม่มีก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ ก็ได้ออกได้นะเลิกงองแง นะครับอันนี้ก็แล้วแต่น้องแล้วกันเพราะพี่ไม่เดือดร้อนพี่มีเพชรเป็นแสนขวด นะส่วนกิจกรรมเติมเงินที่2นะครับจะมาตั้งแต่วันที่7เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้อยู่เป็นจนถึงวันที่3มกราคมนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินที่ได้รับชุดผู้ชายชุดใหม่ด้วยนะแล้วก็มีของอื่นอีกอันแรกเลยนะครับอันแรกเลยก็คือตัว อาวุธนะครับอาวุธนี้เติมแค่180เพชรนะครับน้องจะได้เป็น M249 ดับสีฟ้าชื่อว่า Jam Session นะตัวนี้ นี่ อันนี้เนี่ยเป็นของเก่านะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเคยปล่อยที่ประเทศไทยหรือยังนะบวกระยะ1ความเร็วในการ reload 1แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่1นะสีทองดำม่วงนะดูหรูหราไฮโซ ธีมเป็นแบบ music หรือว่าเรียกว่า เสียงเพลงประมาณนั้นนะครับอันนี้เติมเงิน180เพชรได้ไปเลยถาวรนะครับแต่ถือว่ากลางๆไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็180เพชรได้ถาวร ใครเติมเงินอยู่ก็เอาไปของฟรีนะครับ อันต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเติมเงินไล่ระดับขั้นนะครับเพื่อที่จะรับชุดผู้ชายระดับสีม่วง มันจะได้เป็นชิ้นๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆ เปิดแป๊บ สีม่วงนี่มันอยู่ห่างไกล ห่างไกลห่างไกล อยู่ไหนวะ เอาบอกไม่มีอ๋อมีชุดนี้ Edge Rider นะครับชุดนี้ชื่อว่า Edge Rider นะอันนี้ก็จะไล่เป็น ชิ้นๆไปหมุนให้ดูก่อน ชุดมันจะเป็นสไตล์แบบ casual ยุคปัจจุบันหน่อยๆนะครับสีโทนสีฟ้า สว่างๆนี่ ชิ้นแรกนะครับ300เพชรได้รองเท้าไปคู่นี้สีขาวม่วงอันนี้คือ300เพชรรับไปเลยถาวร จากนั้นนะครับ400เพชรนะครับได้เป็นกางเกงสวยกางเกงสวยเป็นกางเกงยีน แนวแบบ วัยรุ่น90หน่อยๆนะกางเกงยีนทรงประมาณนี้จะมีช่วงหนึ่งฮิตอะกางเกงยีนแบบกระเป๋าเยอะๆตัวแบบโค้งๆหน่อย ก็น่าเป็นชุดยุคแบบวัยรุ่น90นะ อันนี้ไม่ใช่บอกว่าเติมเพิ่มอีก400นะก็คือเติมอันแรก300เพชรใช่ไหมแล้วก็เติมเพิ่ม100เพชรเป็น400เพชรก็จะได้อันนี้นะไม่ใช่แบบว่า300แล้วต้องไปเติม400นะไม่ใช่เป็น700ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอันนี้400เพชรก็จะเป็นกางเกงตัวนี้ ต่อมา600เพชรเป็นเสื้อนะครับนี่ เสื้อถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไม่น่าเกลียดเป็นของที่เป็นแบบ ยุคปัจจุบัน นะครับ นี่600เพชรสำหรับเสื้อ แล้วก็800เพชรนะครับก็คือเติมเพิ่มอีก200แหละจะได้ตัวแว่นตัวนี้ เป็นแว่นสีน้ำเงินนะครับ1,000เพชรนะครับ1,000เพชรจะได้เป็นทรงผม ทรงผมคล้ายๆกิจกรรมอะไรนะ โอไลออนเลย ใช่ปะ แต่ว่าคนละสีนะอันนี้เป็นสีดำกับฟ้า นะตัวนี้ ฟ้าเขียวๆ จากนั้น 1,500 เพชรนะครับ 1,500 เพชรเราได้โปรไฟล์กับพื้นหลังอันนี้นะอันนี้เป็นแบบ30วันเหมือนเดิมนะครับเหมือนรอบที่แล้ว ก็คือจะเป็นภาพโปรไฟล์กับภาพพื้นหลังที่ให้รู้ว่าเดือนนี้เติมเงินเกิน 1,500 เพชรแล้วโว้ยอะไรเงี้ยนะครับคนหนึ่งก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้นี่เติมเงินเกิน 1,500 แล้วโว้ยเดือนนี้เพชรนะเพชรนะ ก็น่าจะมีวนมาเรื่อยๆทุกๆเดือนมั้งนะมั้งใช้คำว่ามั้งแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีถาวรแน่นอนนะครับก็จะเป็นแบบเช่าอันนี้นะเป็นโปรไฟล์กับภาพพื้นหลังที่มีเอฟเฟกต์ด้วยสวยงามเท่นะ 1,500 เพชรเอาไป30วันเดือนหน้าก็น่าจะมีมาอีก 1,500 เพชรก็30วันครับ ถือว่าเติมโชว์ความรวยเรื่อยๆนะครับสำหรับอันนี้แต่ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ต้องคุ้มอยู่แล้วเพราะทุกอันมันเป็นกิจกรรมที่น้องเติมเงินแล้วน้องได้ฟรีนะครับ เพชรก็เข้าตัวเท่าเดิมเหมือนเดิมน้องเติมสมมุติว่าเติมไป300เพชรเพชรก็เข้าน้อง300เพชรแล้วน้องก็ยังได้แบบรองเท้าไปอีกหนึ่งคู่นะก็ถือว่าก็คุ้มแหละนะครับแล้วเกิดใครไม่อยากเติมก็เรื่องของน้องชีวิตน้องพี่ไม่บังคับอยู่แล้ว นะ อันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่3นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือตัว ตู้ปืนอัพเวลนะครับตู้ปืนอัพเวล ก็จะมีการอัปเดต นะครับ ในวันที่ 7 ถึงวันที่ 3 เช่นเดียวกันนะ ของเก่าเนี่ย ตัวที่โดนเอาออกไปนะครับ ก็คือตัว นี่ XM8 แล้วก็ซองยาวปลาดุกใครที่ยังอยากได้อยู่นะครับ ก็วันนี้วันสุดท้ายวันที่พี่ลงคลิป ก็ยังสามารถไป จัดได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบไม่เอาแล้วนะครับ ปืนใหม่นะครับปืนใหม่ก็จะมีตัว MP5 นะครับ ตัวเมื่อกี้แหละ ก็รีวิวแบบไวๆแล้วกัน ตัวนี้ก็อัพเต็มก็ได้ damage 2อัตราการยิง 1 ความเร็วในการ reload บวก1นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษของเขาก็คือ เวลาที่ยิงปืนนี้นะครับ ก็จะได้ EP คืนมานะตัวนี้ท่าพิเศษก็จะเป็นท่านี้ stat ถือว่า เกือบ top เกือบ top แต่อาจจะไม่ได้ top นะครับ อันที่2นะครับ AK มังกรฟ้าก็ยังอยู่กับเรา นะตัวนี้ อันนี้ก็ได้ stat จะเป็น damage 1อัตรายิง 2 ความเร็วในการเคลื่อนที่-1นะครับ แล้วก็มี ยิง ice wall ได้แรงขึ้นด้วย ถามว่าตัวนี้ stat เป็นไงก็ลอง top นะ ดีเกือบสุดถ้าในมุมมองพี่นะ แต่บางคนอาจจะชอบตัวนี้เยอะมากสุดก็แล้วแต่ อีก 2 ตัวที่มานะครับ อันแรกก็จะเป็นตัวโกซ่านะครับ โกซ่านี่น่าจะเป็นตัวที่ดีสุดตอนนี้นะครับ damage 1อัตราการยิง 2 แล้วก็ยิงแรงขึ้นถ้าเกิดเลือดเรามากกว่าฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้น damage จริงๆมันจะเกิน1ขึ้นไปนะครับ ก็จะดีกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ที่ 1 ในใจคุณนะครับเมกาโลดอนสกา damage 1อัตราการยิง 2 ลดความเร็วในการ reload แล้วก็ยิงเกราะกับหมวกแตกไวขึ้น ก็ตัว top นะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นในตู้นี้ก็จะมีปืนที่พี่มองว่า stat ดีสุดในเกมละ2ตัวคือสกากับโกซ่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอีก 2 ตัวเป็นรอง top ก็คือเกือบดีสุดแล้วก็คือ AK47 กับ MP5 แล้วแต่ว่าเราชอบไม่ชอบอะไรยังไง ก็สามารถจัดได้นะครับ 1 ครั้ง 15 เพชรแล้วก็ 10 ครั้ง 150 เพชรเหมือนเดิมนะโทเค็นเก็บไว้ใช้รอบหน้าได้เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า